หญิงสาวคนหนึ่งโดนเพื่อนแกล้งต่อหน้าทุกคนในงาน homecoming แต่ว่าเรื่องร้ายครั้งนี้กลับทำให้เธอมีโอกาสทำตามความฝัน ย้อนไปตอนปี สองพันสิบเก้า ที่ประเทศอังกฤษ ผู้หญิงคนนี้ชื่อเอมิลี่เพอร์รี่ อายุ สิบหก ปี เธอกำลังตื่นเต้นที่จะได้ไปงาน homecoming ถึงขนาดที่ลงทุนซื้อชุดสวย และทำผมเพื่อมางานนี้โดยเฉพาะ แต่เรื่องเลวร้ายก็ยังเกิดขึ้น เมื่อมีคนที่เธอเคยคิดว่าเป็นเพื่อน แอบเอาน้ำเชอร์รี่มาราดใส่หัวน้องทำให้ชุดที่ตั้งใจซื้อมานั้นพังเสียหายยับเยิน เอมิลี่เองรู้สึกเสียใจ และอายมากๆ เธอเลยตัดสินใจโทรหาแม่เพื่อให้มารับกลับบ้าน พอคนเป็นแม่เนี่ยมารู้เรื่อง ก็รู้สึกโกรธ เลยเอาเรื่องทั้งหมดไปแชร์ลง Facebook แล้ววันต่อมาโพสต์เนี่ยก็กลายเป็นไวรัลไปทั่ว จนมีกำลังใจจากผู้คนจำนวนมากส่งมาถึงเอมิลี่ ยิ่งไปกว่านั้น อีก สอง เดือนให้หลัง Blue Bow Boutique ร้านเสื้อผ้าที่มีชื่อเสียงที่นั่น ก็ได้ติดต่อเข้ามา และบอกว่าอยากเชิญเอมิลี่มาถ่ายแบบแฟชั่นให้กับที่ร้าน ด้วยความที่เธออยากลองทำแบบนี้มานานมากแล้ว ก็เลยตอบรับโอกาสนี้ พอถึงวันจริง ทีมงานทุกคนต่างทำงานกันอย่างเต็มที่ และถือว่าได้มอบประสบการณ์ครั้งสำคัญครั้งหนึ่งในชีวิตให้กับหญิงสาวเลยทีเดียว เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกเจ้าบ้านนะครับ